สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมดนช่องตะลุยสวนเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงปลานิลและปลาตะเพียน ในคลองไส้ไก่ที่มีพลาสติกรองและบ่ให้อาหารเป็นอาทิตย์มันก็อยู่ได้เนาะครับ เอาน้ำลงเบิ่งก่อนครับอย่าฟ้าวเอาปลาลงนะครับ เพราะว่าย้านย้านปลามันน็อกน้ำเนาะครับ ก็ลองเอาปลาที่อ่อนแอที่สุดลงไปก่อน เอาพันธุ์หยังก็ได้ครับที่อ่อนแอ พวกปลาเลี้ยงปลาคาร์ปปลาหางนกยูงปลาอิหยังก็ได้ที่มันอ่อนแอ เอามันลงไปเนาะครับ ถ้ามันบ่ตายก็แสดงว่า มันอยู่ได้น้ำนี้มันอยู่ได้ก็เริ่มปล่อยปลาชุดแรก ปลาชุดแรกสิเป็นปลานิลเนาะครับ แม่พันธุ์ปลานิล ชื่อว่าปล่อยปลาแบบบ่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมเนาะครับ สามารถออกลูกออกหลานได้ ก็ตัด ปล่อยลงไปแล้วก็เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ถือว่าบ่ตายก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะครับ มันหมดปลาเราก็ถือว่าโตเต็มที่แล้วพร้อมออกลูกออกหลานแล้วเนาะครับ ก็คิดหาที่แรกก็ให้แต่หัวอาหารนะครับ ที่ก็เลยคิดหาว่าถ้าเราสิให้แต่หัวอาหารอย่างนี้ตลอดมันเปลือง ก็เลยเอาจอกแหนนะครับ มาใส่บัดนี้ จอกจอกแหนแบบนี้เนาะครับนี่ มาใส่ให้มันกินก็ถือว่าเป็นการประหยัดหัวอาหารได้หลาย เพราะว่าเราบ่ต้องให้หัวอาหารมันก็ได้ เพราะว่ามันก็สามารถกินรากจอกแหน แล้วจอกแหนมันขยายพันธุ์ได้ไวเนาะครับ มันขยายพันธุ์ได้ไวปุ๊บถ้าปลากิน แล้วมันหลายมันแน่นคลองเดี๋ยวน้ำมันสิบ่มีออกซิเจน เราก็สิเอามันออกมาใส่พืชผักแบบนี้ครับนี่ครับ เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยต่อเนาะครับ ก็ถือว่าบ่ได้ใช้สารเคมีในแปลงของเรานะครับ ก็ถือว่าใช้ระบบหมุนเวียน ระบบนิเวศเนาะครับก็ให้มันใช้ได้ประโยชน์ที่สุด ใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดโดยบ่ใช้สารเคมีเนาะครับ พอปลามันกินปุ๊บมันเริ่มเน่าแล้ว ตัวใดที่ว่ามันเริ่มเน่าเราก็เริ่มตักออกก็ได้เนาะครับเราก็เริ่มเอาออกก็ได้ ถ้าว่าตัวเราสิพามาสังเกตเบิ่งเนาะครับ ถ้าว่าตัวใดมันเน่ามันสิเป็นแบบใด อันใดปลากินแล้วมันบ่สามารถคืนกลับมาได้มันมันสิเป็นแบบใด เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาต้นนี้ก่อน ไหนน้อ นี่นะครับ พวกที่ปลากิน นี่พวกที่ปลากินแล้วนี่ครับ พวกที่ปลากินแล้วมันสิบ่คืนกลับมาอีกเนาะครับนี่ เพราะว่ารากรากมันถูกกินหลายแล้ว รากมันถูกกินหลายแล้ว แต่ว่ามันก็สามารถอยู่รอดได้ แต่ว่าถ้ามันเน่ามา มันก็สิอาจเฮ็ดให้น้ำเสียได้ เพราะมันหลาย เราก็ตัดสินใจตักออกเนาะครับ ตักบริเวณนี้ออกนี่ พวกที่เสียพวกอิหยังนี่ออก ออกใส่ผักใส่หญ้าเราเนาะครับ นี่ครับ แต่ว่ามันก็สิมีลูกให้เนาะครับนี่ นี่ครับ เราก็สิเด็ดลูกมันออกไป เด็ดลูกมันออกไปแล้วก็ถิ่มเฉพาะแม่มันเนาะครับ บ่ซั้นมันสิเฮ็ดให้น้ำเสียได้ ก็เอาแม่มันออกไปใส่โคนผักโคนหญ้า นี่ครับ พวกที่จมๆนี่ครับ นี่พวกที่จมๆอยู่น้ำนี่ครับ นี่ นี่เวลาวางลงมันสิจมนี่ ก็คือแบบปลามันกิน ปลามันกินจนมันทรงตัวของมันเองบ่ได้แล้ว พอมันทรงตัวของมันเองบ่ได้แล้ว มันก็สิเริ่มจมลงไป มันก็อาจสิเฮ็ดให้น้ำเน่าได้นะครับ เราก็สิเอาตัวนี้ออก นี่นะครับนี่ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงปลาเรา เลี้ยงไว้บริโภค หรือว่าเลี้ยงไว้แจกจ่ายก็ดีนะครับ ก็แจกลูกพันธุ์มัน แจกลูกพันธุ์มันให้เขาไปขยายต่อนะครับ ก็บ่ต้องไปแจกแม่มัน แจกตัวใหญ่มันหลายก็ได้ ก็ถ้าเขามาขอลูกพันธุ์มันก็ให้ เพราะว่าปลามันบ่ได้ตัดต่อพันธุกรรมเนาะครับ มันเป็นปลาที่พร้อมขยายพันธุ์ได้เนาะครับ ถ้าเอาลูกมันไปเพาะใหญ่ ลูกมันก็สามารถที่มันเติบโตมา มันก็สิพร้อมที่ขยายพันธุ์ได้เนาะครับ ส่วนมากปลาที่เราไปซื้อตามร้านที่เราซื้อมาปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นปลาที่ดัดแปลงพันธุกรรมมันหมด ก็คือว่าง่ายง่ายก็คือเขาเฮ็ดให้มันเป็นหมันแล้ว เขายังสิเอามาขายให้เรา แล้วก็มันก็สิยาก พอมันเป็นหมันแล้วเราก็สิขยายพันธุ์มันบ่ได้ เพราะว่ามันใหญ่มามันก็สุดใหญ่มันเราก็จับขึ้นไปกิน ถ้าเราบ่จับมันก็สิตายเฒ่า เพราะว่ามันขยายพันธุ์มันบ่ได้ ก็ถ้ามีก็ว่าสิมี มีน้อยอยู่ครับที่ว่าเขาบ่ตัดแต่งพันธุกรรมแล้วเขาเอามาขาย ส่วนมากก็สิเป็นตัวแพงแพงนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันตัวละสองบาทสามบาท ตัวน้อยน้อยลูกเพิ่งเกิด ส่ำมีครีบแบบนี้ครับ ตอน ตอนนี้ก็จบไปแล้วเรื่องวิธีการเลี้ยงปลานะครับ กะผมขอเสริมอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ตรงนี้นี่เป็นจุดที่ลึกที่สุดที่แม่พันธุ์มันอยู่อาศัยนะครับ ตั้งแต่ท่อนั้นมา มาฮอดนี่ วนนี่อ้อมไปนี่ อ้อมไปหลังพู้น อ้อมมานี่ อ้อมมานี่ มาฮอดนี่ นี่แล้วก็ไปสุดคาท่อนั่นครับ สิเป็นจุดที่ลึกที่สุดก็คือจุดนี้สิเป็น เก้าสิบ เซนติเมตรเนาะครับ ก็ถือว่าเกือบฮอดเมตรหนึ่ง เป็นจุดที่ปลาแม่พันธุ์มันมาหลบอาศัยอยู่นี่นะครับนี่ ก็ถือว่ามีแม่พันธุ์มันอยู่นี่อยู่ครับนี่ ปลาบ่ได้ให้อาหารสักครั้งนะครับนี่ ส่วนมากก็สิมีลูก ลูกน้อยนี่ครับ ลูกปลาตะเพียนนะครับ มีปลาตะเพียนกับปลานิลนะครับ อยู่หนองนี่ นี่ครับ มัน ตรงนี้คือจุดที่แม่พันธุ์มันมักมาอาศัยอยู่ เพราะว่า จุดนี้สิเป็นจุดที่ลึกและก็สำหรับหนีร้อนได้นะครับ หลบร้อน เวลาหน้าแล้งหน้าหยังอากาศมันร้อนหลาย ปลาแม่ปลาใหญ่มันก็สิมักมาอยู่นี่เนาะครับ แต่เวลาเราให้อาหารมันก็สิไปฝั่งพู้นเนาะครับ มันก็สิรู้ว่าเรามาให้อาหารแล้วมันก็สิไปพากันไปฝั่งพู้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็มาอธิบายเรื่อง ต่างๆที่ผมได้เว้าคร่าวๆไว้ในคลิปนี้ที่ว่ายังบ่เจาะลึกรายรายละเอียดหลาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดติดตาม ฝากกด ไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ช่องผมนำนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแรงนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเจ้าของนำนะครับ ขอบคุณครับ